โย่สวัสดีฮะชาวเกม BB Racing ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะฮะ เกม BB Racing นะซึ่งวันนี้ผมมีรถ Formula One นะท่านผู้ชม ซึ่งผมไปซื้อมาราคาประมาณ 10 ล้านนะวันนี้เราก็จะเอานะฮะ อะไรนะเจ้าอะไรนะ <coughs> อะไรนะมันชื่ออะไรเจ้าราชาโจรสลัดนะท่านผู้ชมนะมันมีชื่อเต็มของมันนะผมไม่รู้จักชื่อมันนะผมลืมแล้วผมไปแปลแล้วนะท่านผู้ชมนะซึ่งอาวุธของเราวันนี้ก็มีประมาณนี้ ซึ่งผมได้อาวุธใหม่ไงผมก็จะเอานี้ไปนะผู้ชมนะบอกเลยนะช็อตนี่บอกเลยนะช็อตเรียงกันเป็นแถบๆนะผู้ชมมาเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ก็จะมาสู่ที่ขั้วโลกใต้หรือว่าขั้วโลกเหนือนั่นเองนะมา จังหวะนี้ฟอร์มูล่าวันพร้อมแล้วจ้าจังหวะนี้มีปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง นะกด auto ไม่ได้ครับผู้ชมนะคือแบบว่านะกดพลาดนะมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะนะแล้วก็อยู่อันดับที่6นี่ไงฮะวันนี้เป็นรางที่แบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เว้ยจังหวะนี้ป่ะอะไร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 ขอแซงไปก่อนนะครับโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เจอพายุโฮลิเคนอะไรไม่ล่ะโดนยิงไปเลยไม่ล่ะฮะ บางอาจใช้พายุโฮลิเคนฮะเจอผมไปเลยไม่ล่ะ มังกรตัวจีนฮะจังหวะนี้มาอยู่อันดับ5นะฮะคันนี้ก็แซงขึ้นมาอยู่อันดับ5นะโอ้โหคันนี้ก็อยู่อันดับ4มาจังหวะนี้ได้อะไรฮะโอ้โหมา หัวกะโหลกมรณะมึงตายแน่ไอ้น้องเอ๋ยจังหวะนี้มาพี่หนีมาได้มาทางลัดท่านผู้ชมนะรู้จักคิดรู้จักมาทางลัดนะผู้ชมนะเดี๋ยวตายตายซะเหอะต้มเรียบร้อยนะฮะ นะล่วงไปเลยไม่ล่ะนะไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับจังหวะนี้มา <coughs> โอ้โหมีคนยิงอะไรมาไม่รู้โอ้โหผมตายเลยฮะ ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้วะนะโอ้มาทางลัดก็ได้ฮะทางลัดมันมีอีกแบบหนึ่งครับผู้ชมมาทางนี้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวรู้เลย มา ไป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 ปุ๊บเลยฮะโยมมาปุ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งนะตีอยู่อันดับหนึ่งอะ ทำไมมันไม่ค่อยแบบว่า <laughs> มันไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ที่ใช้ทางลัดเมื่อกี้นะ <laughs> เดี๋ยวมาโอ้ยไอ้เหี้ยนะเจ้าตาตาใช้นะมาตาผมละใช้ ulti นะผู้ชมนะเปิดโหมดวิญญาณนะผู้ชมนะทำให้ฝ่ายศัตรูแบบว่าโจมตีเราไม่เข้าได้นะผู้ชมนะคือแบบว่าเราเป็นวิญญาณแล้วไงมา ที่หนึ่งสักทีโอ้โหที่หนึ่งนะผู้ชมนะโอ้โหผ่านมาได้สักทีนะฮะเป็นไงไหมล่ะนะซิปโปอยู่อันดับ2นะผู้ชมนะโอ้โหเจ้าตานะฮะเวล11นะฮะอยู่อันดับ3นะเป็นไงฮะ อายเลยไหมล่ะเจอเวล10น้ำฮะเจ้าตาตาฮะเดี๋ยวก็จะมาในด่านอเมซอนนะด่านนะฮะด่านเกาะร้างนะผู้ชมนะ ด่านแผ่นโบราณนะฮะวัตถุโบราณนะฮะเกาะร้างนะสถานที่เกาะร้างมาคันนี้ก็อยู่อันดับ2ว่ะเฮ้ยคันนี้จอดมาอยู่อันดับ2มาจังหวะนี้มาอะไรฮะอะไรฮะอย่าดูถูกฟอร์มูล่าวันนะครับจังหวะนี้คันนี้ก็โดนแซงกันแล้วอยู่อันดับ3ฮะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ถ้าหลุมดำเมื่อกี้นะถ้ามันไม่หายมึงบอกเลยฮะผมบอกเลยฮะมึงเสร็จโกแน่ไอ้เหี้ยแม่ง ได้เขากระทิงบอลแล้วนะจังหวะนี้มาใครมาอยู่ใกล้รับรองมึงไปไม่รอดแน่โอ้โหเจอพึ่งเดียดฮะใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งบังคับไม่ค่อยจะอยู่บังคับไม่ค่อยจะอยู่นี่แน่ชนแม่งนะครับจมจังหวะนี้มาเอ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ย นะ ชอบมีปัญหาอยู่เรื่อยเลยนะผมบอกเลยโอ้ยเฮียผมไม่น่ากดไปลอยคาอากาศเลยไม่ได้เห็นไหม มันจะผิดพลาดแบบนี้นะโอ้โหนะ คันนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งแล้วฮะคันนี้ไม่มีใครตามมาตีนะจังหวะนี้ นะ ดูเหมือนแม่สาวนักมวยกำลังตามมาผมนะฮะกำลังตามมาอยู่ติดๆอยู่อันดับ2จังหวะนี้มาจะแซงผมได้หรือเปล่าแล้วก็พยายามเข้าแล้วนะฮะจังหวะนี้มาปาดดิมาฮะจังหวะนี้มาลุยฝ่าฟันไปได้ฮะไม่มีอะไรมาโจมตีตอนนี้ฮะ โอ้โหเฮียผมกำลังเจออะไรไม่รู้มาฮะ นะผู้ชมนะเต็งๆเลยไหมล่ะโอ้โหอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีดิอย่าหนีดิ นะโอ้โหแกอยู่อันดับหนึ่งจนได้ครับผู้ชมนะผมบอกเลยโคตรจะแย่เลยว่ะเฮ้ย ทำไมกูมาโดนแบบนี้โอ้โหแล้วก็โดนเก็บไปหมดเลยโอ้โหใจเย็นพี่นะโอ้โหแล้วก็โดนบังคับอีกนะบอกเลยฮะเจอสาม เจอของใส่ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยบอกเลยฮะโคตรจะอันตรายว่ะไอ้เหี้ยแบบนี้ลุมผมซะงั้นเลยฮะซะงักเลยฮะจังหวะนี้มา กูเปิด ulti ผีละกูเปิด ulti ผีละเปิดโหมดวิญญาณนะจังหวะนี้มา อย่าดูถูกผมไอ้เหี้ยมีคนกำลังอยู่ข้างหลังผมคันหนึ่งฮะจังหวะนี้มา อย่าดูถูกกันสิครับจังหวะนี้ปล่อยให้มันโดนดูดไปซะ เร็วเร็วเร็วเฮ้ยกูขออยู่อันดับ2ก็ได้อันดับ1ก็ได้เฮ้ยอันดับ2ดิ นะ อันดับ3แล้วโคตรจะซวยแล้ว นะ <laughs> เจอเวล9นำฮะโอ้โหนะเวล9นำมา แล้วด่านเกาะดวงจันทร์นะผู้ชมนะจังหวะนี้มาเดี๋ยวก็จะเริ่มกันเลยนะฮะมา ลุยกันเลยฮะโอ้โหนะผมชอบมากเลยเวลาเจอเวลสูงๆนะมาคันนี้อยู่อันดับ6อะโดนแซงไปหมดแล้วผู้ชมนะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคว้ามาใหม่ก็ได้ฮะจังหวะนี้มาขอสักทีโอ้โหแม่งไม่ได้ไข่ฮะ นะ นะใครจะแซงไปได้ครับตอนนี้โอ้โหบีซอนะฮะบีซอมนุษย์ต่างดาวอยู่อันดับ1นะจังหวะนี้โอ้โหไอ้เหี้ย กูมาโดนอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ย บอกเลยฮะมัน โคตรทุเรศทุลังชิบหายเลยมาโดนอะไรก็ไม่รู้ครับผู้ชมนะ เนตวงแหวนเลยก็ว่าได้โอ้โหไอเลสมึงใช้ให้ไม่ตายเลยเหรอวะเนี่ยนะ ดูเหมือนเลสกำลังใจร้อนนะฮะจังหวะนี้มาต่อไปฮะได้เลยฮะไข่2ฟองโอ้โหมา ได้กระสุนไปชีพนะจังหวะนี้มึงเละแน่ไอสัตว์ยิงเลยฮะตุ้มล่วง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 มาจังหวะนี้เปิดโหมดโชโบฮะรีบมานะเร็ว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 ยิงตึ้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 งจังหวะนี้มาตายไหมโอ้โหแม่งไม่ตายสักคนมาจังหวะนี้ได้ฮะได้โอ้โหได้โชโบ2นัดฮะมึงล่วงแน่ไอ้น้องเอ๋ยจังหวะนี้เร่งความเร็วนะฮะบีบความเร็วให้สูงสุดนะฮะขิดแล้ว อะไรอะไรฮะโอ้โหอย่าดูถูกฟอร์มูล่าวันผมนะครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าตาตาใส่ ulti เลยเหรอพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหอะไรฮะเจ้าตาตานะยิงแม่งไปเลยฮะตูมไปอย่ามาโอ้ย บอกเลยฮะ รอบนี้แบบว่านะดูเดือดกันชิบหายต้องใส่ฮะหมด ulti นะฮะผีนะฮะ มาได้อะไรฮะจังหวะนี้มา โอ้โหก็ผ่านมาได้ก็อยู่อันดับ3สักทีมาฮะจังหวะนี้มาเปิดนะฮะ สุดวัวกระทิงนะฮะจังหวะนี้มาขอเสเหยน้องเอ๋ยจังหวะนี้มาขออยู่อันดับ3ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอามาจังหวะนี้อันดับ1ทีเหอะพี่โอ้โหอันดับ1โอ้โหได้สักทีแล้วนะดีนะที่ได้หลุมดำนะคือหลุมดำมันโกงมากเลยมันว้าไปนะนะแต่ก็ดีนะ สำหรับคนที่เล่นนานๆไปนะโอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะกับเจ้าแอคก็ แอคเอลลี่ใช่ไหมแอคเอลลี่นะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะ